สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์วัน Official ครับพี่น้อง วันนี้ได้งับเต็นท์แล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง เมื่อกี้นะครับ ตี 4 ตี 5ครับพี่น้อง
เย้โอ้
ตี 5นะครับ
สร้างไอ้เอาลงเหมือนปลาลงมาได้ปิดมันปิวแต่มัน
โอเคโอเคโอเค กำลังงับเต็นท์แล้วครับพี่น้องเพราะว่า ลมพายุกระโชกแรงนะครับ ตอนนี้ตอนตี 5นะครับ เจ้าภาพก็สั่งประกาศหยุดเล่นแล้วนะครับ พี่น้องตอนนี้หยุดเล่นครับพี่น้องครับหยุดเล่นเลยนะครับหมอลำเก็บของครับไปต่อ หมอลำเก็บของไปต่อครับพี่น้อง บ่แม่นยกเลิกบ่แม่นยกเลิก หยุดเล่นหยุดเล่น <coughs> หยุดเล่นตี 5ตอนนี้ได้ก็จะงับเตียงลงนะครับพี่น้องเพราะว่า ลมกระโชกแรงนะครับพี่น้อง เจ้าภาพประกาศหยุดเล่นแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวเก็บของไปงานมื้ออื่นครับมื้ออื่นอยู่ที่บ้านน้องย่า รังกานะครับอำเภอ ตำบล สะบัวอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องบ้านแม่แก้มครับพี่น้องใกล้ๆนะครับพี่น้องครับ ไปเก็บของนะครับพี่น้องเด้อโอ้ ลมก็มาแบบบ่คาดคิดพี่น้องมาแบบตอนตี 5ครับ
มีตอนนี้กูแล้ว
นี่นะครับพี่น้อง ก็ เก็บของกันแล้วนะครับพี่น้องเวลาตี 5ตรงนะครับเก็บของแล้วนะครับ ทำการ เจ้าภาพทำการให้หยุดติการแสดงนะครับเพราะพี่น้องลมมาแห้งแห้งพี่น้อง ลมกระโชกแรงนะครับห่วงความปลอดภัยของทีมงานนะครับพี่น้องนั่นก็จะพาห่วงความปลอดภัยของทีมงานครับพี่น้องครับก็เลย ให้หยุดการแสดงนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง เก็บของนะครับเก็บของ เต้นอันเต้นน้องโลโก้พี่น้องปิวสามเทีย เต้นโลโก้ปิวสามเทียพุ่นพี่น้อง ปิวแล้วก็มากลางไม้ปิวแล้วมากลางไม้สรุปสุดท้าย เก็บนะครับพี่น้องครับ Happy Birthday น้องเอมมี่ เอมิกานะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย FC หักหอมขอให้ ปังปังขอให้ พ่อแม่ FC เมตตาขอให้ โด่งดังไปนาขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางปลอดภัย นะครับสุขสันต์วันเกิดน้องเอมมี่นะครับพี่น้องนี่ มันเกิดเพิ่นตัวมัน กางเต้นใกล้กันพร้อม บ่ฮู้ซ้ำ
ตามหลังค่ะ
ตามหลังยังไง
1 2 3ค่ะ
โอเค
ต้นนายเอมมี่ช้าง
โอเค
ตัวแม่
นี่ครับ นี่ครับ ผู้กางเต้นให้นะครับพี่น้อง
หนึ่งละค่ะ
ถ้านั่งเหมือนกับเสีย
ฮะ อะไร
<laughs> ถ้านั่งเหมือนแล้วก็เสีย <laughs> ถ้านั่งเหมือนแล้วก็มานอนน้ำ
หลี่ไพ่
สอดแจ้ง
ว่ามันกระถางนี่อยู่ใต้บันนี้
เออมีคนต่อยอยู่ดอก
นี่ก็ซอยค่ะ
มีคนซอยอยู่
ซอยอยู่
คนซอยนี่สวยบ่
เฮ้ยสวยขนาด
โอ้ยมึงย่องใส่เขาบ่
สวย ผู้หญิงตัวน้อยๆผู้หนึ่งไอ้ขาวๆดิ
โอ้ยนี่เออเออ เออ มึงพูดโคราชนี่พูดเพราะกันเนาะ นะ
คนโคราช
ฮะ
คนโคราช
นี่คนโคราชนะ เอาไปแล้ว
ได้ใจในเรื่องสองกลุ่มยำแรง
เออ พัดลมไปใส่ โอ้ย อีมอนก็เวิ้นเวอ ก็ไม่ขอก่อน ไม่รู้ว่าพัดลมกูอยู่ไหนตอนนี้ เต้าเงาะรู้สึกยังไงบ้างนะครับ กับบรรยากาศวันนี้นะกรุณาชี้แจงชัด
ครับผม ก็ อย่าใส่จอเลยสิอธิบายสู่ฟัง
ๆชี้แจงชัดๆดู
เพราะว่ามันที่แรกน่ะมันล่ม อยู่ที่
อย่าล่มดูไหล
แม่น
อย่าล่มดู
พ่อแหลมร้องขึ้น พ่อแหลมร้องเพลงอันเอียงอ่ะสายไปสาย นั่นละ
สายเปสายไฟ
แต่ฝนลิ้นแซ่ๆมามีออกแล้ว นักดนตรีเขาก็เลยแบบหยุดก่อน พอกับมันนั่นเพิ่นเลยว่า ถ้าสั่นจะกลับขอโทษขออภัยพี่น้อง
เจ้าภาพไม่ประกาศหยุดก่อน
แม่นคือผมอยู่ในนั่นผมก็เลยกล้าบอก แม่น
อยู่ในเหตุการณ์เพราะว่าฉากมันพอดี
เพราะว่าเป็นฉากผมพอดี
เพราะว่าเบิดขึ้นมานอนมาเบิดขึ้นแล้วนะ
บ่ได้นอน ที่บอกเครื่องเบิดขึ้น
ปาดนี่ครับเครื่องหลายหน้าที่ครับพี่น้อง
มือบอกไปจับทหาร
ตีหอดกองท่อม
มือบอกไปจับทหารอยู่ มื้อนี้รู้กันมื้อนี้รู้กัน
ลูกทารุณครับว่าสิได้ใบแดงหรือใบเขียว
ใบดำ
โอ้ใบแดงใบแดงหรือใบดำ
มีใบเหลืองมา
ใบเหลืองบอก
ครับผมก็ ตอนนี้คือ ขยะกับเขามาหาหมอลำไหลแล้วนะครับผมตอนนี้
อันมันมาจากทางหน้านะครับพี่น้อง
มาทางหน้าแม่น
มาจากทางหน้านี่นี่ครับปิวมาจากทางหน้านี่พี่น้อง
อยู่มาเบิดเลยเว้ย
ขยะปิวมาจากทางหน้านี่ครับ นี่ไต่ห่านบ่ค่อยมีหรอกครับพี่น้อง
ลมแห้งอีดี
เพราะแต่ห่านเขามีถุงขยะดำ
แต่เบิ่งหมอหันน่ะขาดเบิดแล้ว
ปาดขาดเบิดแล้วปาด ที่ลี้ภัยอัน ซอกุ้ง
อยากย่างน้ำหู
โอ้ยอยู่ในฉากกันสละอี ตัวจริงกับสละอี
เอาน้องเงาะ อันค่าสัมภาษณ์เอาขอขวดหน่อยปักหนึ่ง
ครับกะ
จีเกาจีเกา ขอขวดข้าวเหนียว
จีเกา
จีเกาเลยนะ
อู้เลย
บ่กินมื้อเช้านี่คือแก้วขี้รุดนี่ล่ะ
อยากกินน้ำเย็นไหม มีน้ำเย็นกินนั่น
ข้าวโพดข้าวเหนียว
มันหน่อยคือจังคน
โอ้
ชืด
โอ้ยทำตอบบอกงอพอดี
นั่นว่าแล้ววะ
แรงมาก
ต้องมาเทียบอยู่นี่วะ
กินไหมน้องเอมี่
กิน มานี่ก่อน
ไม่แก้มรอ
วิธีแหนข้าวโพดแหนจังได๋แหนเบิดเร็ว
เห็นคือไอ้อดี ไม่เป็นหยัง
โนสิ
มันเป็นยางย้อยๆอ่ะแล้วมันส้มด้วย
อุ้ย เขาใส่เกลือเยอะมั้ง
โอ้ย
เอามากินใหม่
แรงมาก
อันนี้บ่ได้ถิ่มบ่ได้มันบูด
คือร้านได้ละไอ
เอาถิ่มได้
มันบูดอีหลี
โอ้
ว่าได้ดมเบิ่งขอโทษ คุณแม่
โอ้ ย
ไปวางหันเอาทีมเด้อ
เอาถิ่มเด้อ
ขอโคตรบูด
ไปยังแบก คอยละเจิมก้อนหมูเลย
ป้ามันนี่คือหลายเหตุการณ์เลยวะ
เฮ้ย
เทิงยกเลิกเทิงมางอแหงกับโคตรบูด ไม่ได้แกล้งนะพี่น้องไม่ได้แกล้งน้องนะครับไม่รู้ไม่ได้ดมดูก่อนนะครับพี่น้อง
ก็แกล้ง
มันเห็น
เรา
น้องอย่างนี้แหละ
เพิ่งซื้อตอนเมื่อวานตอน
ไม่ต้องพูด
เที่ยงเอง
มาเลย
เราเพิ่งซื้อเมื่อวานตอนเที่ยง
เบิ่งได้เป็นอย่างอยู่ๆแบบมึง
เราซื้อเมื่อวานตอนเที่ยงเองนะครับพี่น้อง
ตอนเที่ยง
อันประตูอยู่ทางไหน ประตูออกอยู่ทางไหน
ทางบ้านสีน้ำยังเอาเนี่ยเปิดแฟลชไป
เอาที่บอกให้ซื้อนี่ เย็ดโดนใหญ่นะเอา
อยู่คนนี้กินน้ำคน
นะครับพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศโอ้ย
แม่ค้า
พี่น้องฟังเสียงลมโดดเด้อโอ้ยลมมาลมมา
ล่มแล้วพ่อแม่ฝนหรอก
อย่าลมดูหลาย ยินบ่
แม่ค้า กินน้ำเย็น
เอาเงาะเดินทางเด้อบ๊ายบาย เงาะเดินทางกันเด้อ
จ้าจ้าจ้าไป
เออ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ โอ้ยเสียงลมพี่น้อง ยกเลย ไปพอกันอยู่อำเภอปทุมรัฐนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด นี่แกจอดรถไปข้างนอกครับพี่น้องเพราะว่า เรียนอยู่ใต้ตรงหน้าครับ ย่านฝนตกนะครับย่านมันลมนะครับก็เลยบอกกล้าเอารถลงมานะครับ ย่างประมาณ ไกลเติบอยู่พี่น้อง <coughs> ไปรถกันนะครับรถอยู่โดมโพ้น อ่ะครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับเอาคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ